สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราก็มีการอัปเดตมากมายจากทิศทางการสู้รบกันที่เมืองโตเลสเราพบว่ากองทัพรัสเซียได้เพิ่มการโจมตีในทางตอนใต้ของเมืองแห่งนี้อย่างหนักเพื่อพยายามที่จะแยกกองกำลังของยูเครนออกจากกองกำลังหลักในเขตอาคารสูงทางตอนกลางของเมืองตอเลสอย่างไรก็ตามหน่วยโจมตีและหน่วยก่อวินาศกรรมของรัสเซียก็ถูกทำลายพวกเขาเสียชีวิตจำนวนมากนับว่าการตอบโต้กลับของทหารยูเครนในเมืองแห่งนี้ประสบผลสำเร็จอย่างงดงามครับนอกจากนี้เราก็จะยังไปติดตามสถานการณ์การรบในพื้นที่อื่นว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาแอดมินขออธิบายสภาพสนามรบโดยรวมก่อนนะครับสำหรับเขตการสู้รบที่สำคัญในเมืองโตเลสมันจะมีอยู่สองเขตหลักๆที่สำคัญจุดแรกก็คืออาคารตึกสูงที่อยู่บริเวณใจกลางเมืองซึ่งจุดนี้กองทัพรัสเซียสามารถยึดครองได้ส่วนจุดที่สองก็มีความสำคัญรองลงมาก็คือเขตพื้นที่ของซาบอกาโดยเขตซาบอกาจะตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองโตเลสเขตนี้อยู่ในความควบคุมของทหารยูเครนเพราะมันมีความสำคัญทางยุทธวิธีเป็นอย่างมากสำหรับการสู้รบที่ดำเนินอยู่ในเมืองโตเลส ซาบอกามีถนนสายหลักที่ทอดยาวไปสู่อาคารสูงบริเวณใจกลางเมืองที่กองทัพรัสเซียยึดครองอยู่ถนนสายนี้ทำหน้าที่เป็นเส้นทางโลจิสติกรองที่สำคัญหากรัสเซียรักษาไว้ได้เส้นทางนี้จะทำให้กองทัพรัสเซียสามารถเพิ่มกำลังพลไปยังอาคารสูงที่อยู่ใจกลางเมืองได้เป็นสองเท่ามันจะช่วยเพิ่มความสามารถในการส่งกำลังบำรุงและเสริมกำลังพลสำหรับปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเพื่อยึดเมืองโตเลสทั้งหมดนอกจากนี้การควบคุมเขตซาบอกาของรัสเซียจะช่วยป้องกันไม่ให้กองทัพยูเครนสามารถโจมตีตอบโต้กลับได้ง่ายนักทำให้การยึดครองเมืองโตเลสของกองทัพรัสเซียแข็งแกร่งขึ้นและเสริมกำลังรุกโดยรวมในอนาคตได้ก่อนหน้านี้กองกำลังของรัสเซียได้รับชัยชนะเพียงเล็กน้อยในส่วนเหนือของเขตซาบอกาทำให้พวกเขาต้องเดินหน้าโจมตีเพิ่มเติมเพื่อยึดครองพื้นที่ดังนั้นกองบัญชาการของกองทัพรัสเซียจึงได้ส่งกองกำลังก่อวินาศกรรมและหน่วยลาดตระเวนเข้าไปในพื้นที่ของซาบอกาที่ทหารของยูเครนยึดครองอยู่ในช่วงแรกของการรบกองกำลังของรัสเซียเผชิญกับการต่อต้านเพียงเล็กน้อยโดยพบว่ากองกำลังของยูเครนได้กระจายกำลังไปทั่วเขตดังกล่าวซึ่งเป็นแต่เพียงทหารกลุ่มเล็กๆทำให้หน่วยรบของรัสเซียสามารถรุกคืบหลังแนวของยูเครนได้อย่างรวดเร็วกลุ่มลาดตระเวนของรัสเซียสรุปว่าการที่ยูเครนไม่มีตำแหน่งป้องกันที่สำคัญในซาบอกาจะทำให้กองทัพรัสเซียสามารถโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามกองกำลังของยูเครนได้จัดตั้งตำแหน่งการป้องกันหลักเอาไว้ในบริเวณทางทิศตะวันตกของเขตซาบอกาและที่เหมืองถ่านหินที่อยู่ใกล้เคียง ตำแหน่งทางการทหารของยูเครนเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นจุดสังเกตการณ์ช่วยให้กองกำลังของยูเครนสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของหน่วยทหารรัสเซียได้และพวกเขาก็ส่งพิกัดเหล่านี้ไปยังหน่วยปืนใหญ่สนามและหน่วยควบคุมโดรนล่าสังหารของยูเครนจากจุดสังเกตการบนที่สูงร่วมกับตำแหน่งในอาคารสูงของเมืองแห่งนี้ยูเครนสามารถควบคุมเขตซาบอกาได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่จำเป็นต้องประจำการกองกำลังภาคพื้นดินจำนวนมากเอาไว้ในพื้นที่ดังกล่าวการจัดการกำลังรบที่ดีในพื้นที่ของยูเครนทำให้ยูเครนสามารถตรวจจับและกำจัดหน่วยลาดตระเวนของรัสเซียที่บุกเข้ามาในเขตของซาบอกาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากเหตุการณ์การสู้รบกองกำลังของยูเครนได้ปล่อยให้หน่วยรบของกองทัพรัสเซียเดินทางเข้าสู่โซนสังหารหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการโจมตีทหารรัสเซียด้วยโดรนแบบ เอฟ พี วี และปืนในสนามจากการโจมตีที่แม่นยำทำให้หน่วยรบของรัสเซียชุดนี้อ่อนแอลงอย่างมากพวกเขาติดอยู่กับที่บางหน่วยนั้นไม่สามารถรวมตัวกันติดได้และด้วยเหตุผลนี้เองกองทัพยูเครนจึงได้ทำการ counter attack อย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือจากยานเกราะแบบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม รถหุ้มเกราะแบบ เอ็ม แรป ช่วยให้หน่วยจู่โจมของยูเครนสามารถเข้าถึงโซนสีเทาที่หน่วยลาดตระเวนของกองทัพรัสเซียติดค้างอยู่จากการยิงสนับสนุนของยานเกราะยูเครนบวกกับประสิทธิภาพทีมจู่โจมของยูเครนที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีอีกทั้งทหารรัสเซียกลุ่มนี้ก็ถูกโจมตีอย่างหนักก่อนหน้านี้มาแล้วทำให้การรุกตอบโต้กลับของยูเครนสามารถทำลายล้างฐานของรัสเซียได้เกือบจะทั้งหมดทหารรัสเซียส่วนที่เหลือจำเป็นต้องละทิ้งภารกิจและทำการถอนตัวออกจากพื้นที่ไป สรุปก็คือฐานของรัสเซียกลุ่มนี้ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนะครับเพราะว่าจุดประสงค์หลักๆที่พวกเขาเข้ามาก็คือกองทัพรัสเซียต้องการเข้ามาแทรกซึมต้องการสร้างจุดกดดันและเบี่ยงเบนความสนใจของทหารยูเครนเพื่อเปิดทางให้กับกองกำลังหลักเข้ามาโจมตีเขตซาบอกาในภายหลังแต่ว่าอะไรๆมันก็ไม่เป็นไปตามแผนถือว่าการสู้รบกันในยกแรกฐานของยูเครนเป็นฝ่ายชนะไปก่อนครับ ส่วนทางฝั่งของรัสเซียก็กลัวว่ายูเครนจะใช้โมเมนตัมแห่งชัยชนะในครั้งนี้ทำการรุกไล่ทหารของพวกเขาในพื้นที่ใกล้เคียงกองทัพรัสเซียจึงได้ทำการส่งเครื่องบินรบเข้ามาทิ้งระเบิดในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเพื่อทำการสกัดกั้นการรุกของยูเครนที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ส่วนตัวแอดมินมองว่าทหารของยูเครนคงไม่ได้รับความเสียหายมากมายอะไรจากการทิ้งระเบิดของกองทัพรัสเซียเพราะว่าพวกเขาไม่ได้อยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ทหารยูเครนมักกระจายตัวออกเป็นกลุ่มเล็กๆทำการเคลื่อนไหวในสนามรบแบบเข้าไวออกไวครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูแนวรบกันที่คาคีฟกันบ้าง เราพบว่าจุดนี้กองทัพยูเครนเริ่มมีความได้เปรียบกองทัพรัสเซีย เพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นมีความจำเป็นต้องถอนกำลังทหารส่วนหนึ่งไปช่วยรบในเขตครูด จุดนี้กองทัพยูเครนนั้นสามารถยึดคืนหมู่บ้านได้คืนหนึ่งหมู่บ้าน และสามารถทำลายรถถังแบบ ที แปดสิบ ของกองทัพรัสเซียได้จำนวนหนึ่งคันครับ ส่วนในพื้นที่ของแคว้นลูฮันส์เพราะว่ายูเครนได้ใช้โดรนแบบกามิกาเซ่เข้าโจมตีคลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซีย จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ มันก็ทำให้คลังเก็บอาวุธดังกล่าวของกองทัพรัสเซียนั้นเกิดการระเบิดขึ้น มีควันหนาทึบปกคลุมไปทั่วเมือง ส่วนทางฝั่งของรัสเซียนั้นได้ออกมากล่าวว่าเขาสามารถสกัดกั้นโดรนของยูเครนได้ทั้งหมด แต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม ภาพต่างๆนั้นมันก็ได้ฟ้องออกมาอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น การโจมตีคลังเก็บอาวุธของกองทัพรัสเซีย มันก็จะส่งผลในสนามรบที่แนวหน้าอย่างแน่นอน หากว่ากองทัพรัสเซียขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่ ก็จะทำให้การรุกของพวกเขาต้องชะลอตัวลงไปครับ ส่วนภาพเหตุการณ์ต่อมาก็เกิดขึ้นในแนวรบที่โปคอฟ เราพบว่าทหารรัสเซียประมาณ สิบสอง นาย ที่มากับรถ เอ ที วี จำนวน สอง คัน พยายามที่จะเข้าเคลียร์แนวสนามเพาะของทหารยูเครนที่อยู่ในแนวป่า แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ทหารของยูเครนก็สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการใช้กำลังยิงที่ประสานกันจากปืนใหญ่สนาม โดรน และปืนเล็กแม้ว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นจะเตรียมการมาเป็นอย่างดี รวมทั้งการเข้าถึงแนวตั้งรับของยูเครนอย่างรวดเร็ว และทำการโจมตีแนวตั้งรับของยูเครนด้วยระเบิดมือแล้วก็ตาม แต่ว่าทหารของยูเครนก็สามารถป้องกันตำแหน่งของตนได้สำเร็จ และสามารถขับไล่การโจมตีของกองทัพรัสเซียได้ในที่สุดครับส่วนวิดีโอทั้งหมดนั้นแอดมินไม่สามารถเอาลงได้นะครับ เพราะว่ามันติดเลท ยังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยครับ และทางด้านของทหารยูเครนต้องบอกว่าพวกเขาอดทนมากสำหรับการทำภารกิจในการรักษาแนว ก็ถือได้ว่าเป็นงานที่เสี่ยงอันตราย และเป็นงานที่เหนื่อยล้ามาก แต่ว่าพวกเขาก็เต็มใจทำเต็มที่เพื่อภารกิจในการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปแอดมินขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ช่วยเข้าไปกด Subscribe ช่องสำรองของแอดมินด้วยนะครับ โดยช่องนี้แอดมินจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวอาวุธ หรือว่าการจัดอันดับกองทัพประเทศต่างๆ และเนื้อหานั้นก็จะมีความแตกต่างจากช่องหลัก ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสารสงครามระหว่างประเทศครับสำหรับวันนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ